สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ 6 มิถุนายน 2565 มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านนายกรัฐมนตรีฟูมิโอคิชิดะผู้นำของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งสื่อมวลชนนั้นรายงานข่าวว่าตัวเขากำลังพิจารณาที่จะเข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำนาโต้แม้ว่าญี่ปุ่นนั้นจะไม่ได้เป็นสมาชิกนาโต้ก็ตามแต่การไปร่วมประชุมนั้นทางด้านฟูมิโอคิชิดะต้องการกระตุ้นไปถึงการประสานงานกับชาติตะวันตกในเรื่องของการที่ทางด้านรัสเซียนั้นใช้กำลังทหารเปิดปฏิบัติการพิเศษในยูเครน ทั้งนี้ฟูมิโอคิชิดะนั้นมีกำหนดเข้าร่วมการประชุมสุดยอดกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำของโลก 7 ชาติหรือว่า G7 ตั้งแต่วันที่ 26 ถึงวันที่ 28 มิถุนายน 2565 ที่ประเทศเยอรมนีส่วนการประชุมของนาโต้นั้นจะมีขึ้นในวันที่ 29 และวันที่ 30 มิถุนายนในกรุงมาดริดของประเทศสเปน โดยหากว่าทางด้านฟูมิโอคิชิดะไปร่วมประชุมก็หวังจะอธิบายต่อสมาชิกนาโต้ว่าญี่ปุ่นนั้นจะติดตามสถานการณ์ของยูเครนต่อไปพร้อมทั้งจะชี้แจงว่าญี่ปุ่นจะไม่อดทนต่อความพยายามเพียงฝ่ายเดียวในการใช้กำลังเพื่อเปลี่ยนสถานะในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นที่ใดในโลกก็ตามโดยญี่ปุ่นนั้นได้คำนึงถึงจีนและก็เกาหลีเหนือด้วยนอกจากนี้ฟูมิโอคิชิดะ ยังหวังที่จะสรุปให้สมาชิกนาโต้ได้รับทราบเรื่องแผนการของญี่ปุ่นที่จะเพิ่มค่าใช้จ่ายด้านการป้องกันประเทศอีกด้วย การเคลื่อนไหวดังกล่าวถือเป็นจุดยืนที่ก้าวร้าวผิดปกติของผู้นำญี่ปุ่นทั้งนี้ฟูมิโอคิชิดะจะทำการตัดสินใจขั้นสุดท้ายในภายหลังเพราะต้องคำนึงถึงสถานการณ์ทางการเมืองด้วยเนื่องจากว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงเลือกตั้งวุฒิสภาญี่ปุ่นเช่นเดียวกัน ที่น่าสนใจเนี่ยคือก่อนหน้านี้เนี่ยครับทางด้านญี่ปุ่นนั้นเนี่ยเพิ่งออกมาบอกนะครับว่าพวกเขานั้นจะไม่คว่ำบาตรด้านพลังงานของทางด้านรัสเซียนะครับแม้ว่าญี่ปุ่นนั้นจะร่วมมาตรการการคว่ำบาตรกับสหรัฐอเมริกาและก็ชาติตะวันตกเนี่ยในหลายเรื่องในหลายประเด็นรวมถึงร่วมในการที่จะขับไล่เจ้าหน้าที่การทูตของทางด้านรัสเซียให้พ้นประเทศด้วยก็ตามเนี่ยครับแต่พอเรื่องของพลังงานเรื่องของน้ำมันนั้นปรากฏว่าทางด้านญี่ปุ่นนั้นไม่ได้มีการคว่ำบาตรตามสหรัฐอเมริกาและก็ชาติของยุโรปแต่อย่างใดซึ่งพวกเขานั้นยังต้องพึ่งพาอาศัยทางด้านรัสเซียอยู่เต็มกำลังในเรื่องของพลังงานแล้วรัสเซียนั้นก็ออกมาบอกเนี่ยนะครับว่า ญี่ปุ่นนั้นเนี่ยได้ประโยชน์จากพลังงานของรัสเซียก็เลยไม่กล้าที่จะคว่ำบาตรก่อนหน้านี้เนี่ยรัสเซียนั้นก็มีการตอบโต้ญี่ปุ่นด้วยมาตรการเนี่ยครับเรื่องของการเลิกพูดคุย เกี่ยวกับข้อพิพาทความขัดแย้งบริเวณหมู่เกาะคูริลนอกจากนี้แล้วเนี่ยครับ ทางด้านรัสเซียนั้นยังมีมาตรการอื่นๆในการตอบโต้ญี่ปุ่นเช่นเดียวกัน แล้วก็นี่รอดูนะครับว่าทางด้านนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะของญี่ปุ่นนั้นเนี่ยจะไปร่วมประชุมกลุ่มนาโต้หรือไม่ และถ้าไปประชุมแล้วจะอธิบายจะสื่อสารอย่างไรกับกลุ่มนาโต้และจะเป็นการชักศึกเข้าบ้านหรือไม่ หรือว่าเป็นการนำเอากลุ่มนาโต้นั้นเนี่ยจะแผ่ขยายอิทธิพลมาในส่วนของ ภูมิภาคอินโดแปซิฟิกด้วยหรือไม่ นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ